ไปไหนอะเธอ
ไปไหนหรอ
เออ
จะพาไปไหว้หมู
ไหว้หมูแล้วอะ
เป็นอนุสาวรีย์ปีกุล
เหรอ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับ ก็จะกำลังจะพาไปไหว้อนุสาวรีย์ปีกุลนะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีเสือ
อืม
อืม แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จัก
ใช่ เพราะว่าสเอ่อสถานที่นี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักเนาะ เป็นสถานที่ที่หลาย ๆ คนมองข้าม หลาย ๆคนขับรถผ่าน
เหรอ
ใช่ อาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ว่าก็ไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยรู้เรื่องราวเนาะ แต่ว่าสถานที่เนี้ยก็เป็นสถานที่ที่มีเรื่องราว มีประวัติ แล้วก็มีความสำคัญเกี่ยวกับหมู
อืม
แน่นอน
อืมโอเคไปดิไปครับเราสองคนเนี่ยเดินกันมาจากตรงนู้นใช่ไหมจะสังเกตเห็นก็ได้ว่านี่อยู่ตรงถนน
สราญรมนะครับ
สลานลมเออ
เราก็จะมาพามาไหว้อนุสาวรีย์หมูครับ หรือว่าอนุสาวรีย์ปีกุลนะครับ
ใช
ซึ่งอนุสาว่รีย์ปีกุลเนี่ยก็อยู่ข้างๆเรียบกับคลองหลอดเนาะ
นี่นี่นี่เส้นคลองหลอดก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็ใกล้ๆกับสะพานปีกุล อันนี้ชื่อว่าสะพานปีกุลนะครับผม
เออสะพานปีกุลอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อนุสาวรีย์หมูก็จะอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งหลายๆคนแบบก็บอกว่าเป็นอนุสาวรีย์หมูหรือว่าอนุสาวรีย์แม่หมูก็ได้
ใช่ ทีนี้เขามาถามถึงสาเหตุว่า เอ๊ะทำไมเราถึงพามาไหว้ที่นี่เนี่ย
เออ
เพราะว่าในปีนักกษัตริย์ปีขาลเนี่ย เราก็จะพบว่าปีคู่มิตรของนักกษัตริย์ปีขาลเนี่ยก็คือปีกุลถูกไหมครับ
อืมก็คือเสือกับหมู
ซึ่งพอเรา ใช่เสือกับหมูเขาเป็นคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอเสือเราก็ต้องไหว้หมู
เออ หม
เขาก็จะได้เกื้อหนุนเกื้อกูลกันนะครับผม
ู ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆด้วยเพราะว่าแบบต้นปีมาเราก็มาไหว้หมูขอให้ทุกอย่างในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี้ยทุกเรื่องที่เราเจออะเจอแต่หมูหมูแล้วกัน
ใช่ ใช่ และยิ่งหมูปีนี้เนี่ย ราคาสูงแสดงว่าหมูเนี่ยต้องมีค่ามากๆแน่ๆเลย
ใช่อ่าโอเค
ถูกไหมครับผม ซึ่งตามประวัติเนี่ยเอ่ออนุสาวรีย์หมูเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจาก เขาบอกว่าเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชเทวีนะครับ เป็นพระราชินีในสมเด็จรัชกาลที่ห้าท่านเนี่ยเกิดปีกุล
กุล
และท่านเนี่ยครบรอบ ห้าสิบ พรรษาพอดีท่านก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ปีกุลขึ้นมานะครับผมก็
ใช่
สำหรับคนที่เกิดปีกุลหรือว่าสำหรับคนที่อยากจะแก้ปีชง หรือว่ามาขอพรอันเป็นสิริมงคลนะครับ
อ่า
ก็อย่าลืมมาขอที่อนุสาวรีย์ปีกุลด้วยนะครับผม
เออมาไหว้แม่หมูกันนะครับทุกอย่างจะได้หมูหมูเนาะนี่ก็ให้ทุกคนแบบอธิษฐานขอพรได้เลย โอเคไปเมื่อกี้เราไปกินต้มยำกันมานะครับ ก็เดินเล่นๆกันมาเรื่อยๆตรงนี้เฮ้ย ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ เดี๋ยวรบกวนให้เธอช่วยถือด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาไหว้แก้ชงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นปีใหม่แล้วนี่ใช่ไหม
อืมไม่ใช่นะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันยังไม่สามารถแก้ชงได้นะ อันนี้คือแบบว่าเธอต้องเข้าใจผิดแหละแน่ๆเลย
หรอ ยังไงอ่ะ
คือคนน่ะชอบคิดว่าแก้ชงก็คือว่าพอข้ามศักราชใหม่แล้วก็แก้ชงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะการแก้ชงอ่ะ
ใช่
เราจะต้องพิจารณาจากปฏิทินจีนหรือ เอ่อโหราศาสตร์ของจีนซึ่งโหราศาสตร์ของจีนเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนปีนะครับปีนี้ยังคงเป็นปีฉลูอยู่ยังไม่ใช่ปีขาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาแก้ชงตอนเนี้ยไม่ได้
หรอ อ้าวเราต้องแก้เมื่อไหร่อ่ะ
คือถ้าจะถามว่าต้องแก้เมื่อไหร่ก็คือต้องถามว่าเปลี่ยนปีเมื่อไหร่เปลี่ยนปีนักกษัตริย์เมื่อไหร่ซึ่งการเปลี่ยนปีนักกษัตริย์เนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่านักกษัตริย์แต่ละนักกษัตริย์แต่ละปีเนี่ยก็จะมีไท้ส่วยเอี๊ยะมาปกปักรักษาหรือคุ้มครองในดวงชะตาหรือเคลื่อนย้ายมาในปีปีนั้นๆเนี่ยแตกต่างกันซึ่งในปีนี้ยังคงเป็นแต่ปัจจุบันนี้นะคะในช่วงปีใหม่เนี้ยยังคงเป็นปีฉลูอยู่ไม่ใช่ปีขาล
เออ อื ม
เนาะ
เอออีกแป๊บเดียวนี่เนาะมันก็จะใกล้แบบปีขาลแล้วใช่ปะ
ก็ ใช่
แต่ก็ต้องรอหลังตรุษจีนใช่ไหม
ก็ส่วน คืออ่ะอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง
อ้าวเหรอ
คนน่ะชอบคิดว่า ตรุษจีนคือแบบโอ้ปีใหม่จีนแล้วฉันต้องมาแก้ชงซึ่งจริงๆแล้วก็ยังไม่ใช่อีก
อ้าว
ตรุษจีนเนี่ยก็ยังเป็นปีตรุษจีนเนี้ยนะก็ยังเป็นปีฉลูอยู่ไม่ใช่ปีขาล ใช่ ถ้าจะเข้าปีขาลจริงๆเนี่ยเดี๋ยวตามปฏิทินจีนเนาะถ้าจะเข้าปีขาลจริงๆเนี่ยมันจะตรงกับวันที่ สี่กุมภา
โอเค
อ่า วันวันจะวันเข้าปีขาลจริงๆตรงกับวันที่สี่กุมภาเพราะฉะนั้นเมื่อวันที่สี่กุมภาก็ถือว่าเปลี่ยนปีนักกษัตริย์แล้ว
โอเค
พอเปลี่ยนปีนักกษัตริย์แล้วเนี่ยก็เราสามารถมาแก้ชงได้เพราะว่าไทยสวยก็เปลี่ยนองค์แล้ว
โอเค
เนาะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าส่วนตัวเนาะถ้าส่วนตัวถ้าส่วนตัวเนี่ยก็จะยังไม่ได้แก้ตอนช่วงปีเปลี่ยนนักกษัตริย์แต่จะแก้ตอน เขาเรียกว่าวันพระแรกวันพระจีนแรกของการเปลี่ยนแปลงนักกษัตริย์ซึ่งปีนี้มันจะตรงกับวันที่สิบห้ากุมภา นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีวันไหนบ้างนะอ่ะแก้รอบแรกก็คือวันที่สี่กุมภา
คือสี่กุมภาเนี่ยเปลี่ยนนักกษัตริย์ก่อน
เออแล้วยังไงต่อ
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายคนเปลี่ยนไปไหว้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เออ
อ่าบางคนก็เชื่อว่าขอให้มาเป็นวันพระแรกก่อน
อ๋อโอเคงั้นแปลว่าสรุปง่ายๆมีสองความเชื่อถูกไหมความเชื่อแรกเนี่ยเขาก็มาไหว้ ตอนวันที่สี่กุมภา
อ่าใช่เพราะว่าเปลี่ยนปีนักกษัตริย์
อ่า อ๋ออ่านั้นเปลี่ยนปีนักษัตริย์อีกความเชื่อหนึ่งก็คือมาไหว้วันแรกของ
อ่า วันพระแรก
วันพระวันพระแรก
อ่าวันพระแรกหลังจากเปลี่ยนปีนักกษัตริย์ซึ่งจะตรงกับวันที่สิบห้ากุมภา
อ๋อปีนี้ก็คือตรงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นั่นเองก็จำไว้แค่สองวัน
อ่าแต่ ใช่แต่ว่า
สี่หรือสิบห้าแล้วแต่
ใช่แต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเวลาคุณจะมาแก้วันไหนก็ได้แต่ขอเป็นหลังวันที่สี่
เออหลังวันที่สี่หรือหลังวันที่สิบห้าใช่ปะ
หรือแล้วแต่เลย
อ๋
แล้วแต่วันเลยแต่ว่าก็ถ้าแนะนำถ้าโดยส่วนตัวที่ไหว้มาตลอดเนี่ยก็คือจะไหว้วันเขาเรียกว่า
อ
ศาลง่วนเซียว วันที่สิบห้ากุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในปีนี้
อ๋อมีอีกคำถามหนึ่งเว้ยเวลาแบบคนที่เขามาแบบเอ่อทำพิธีแบบว่าอะไรวะแก้ชงอ่ะเขาก็จะมีการปัดใช่ปะ
ใช่การปัดตัว
เออแบบ บางคนก็แบบปัดเท่าอายุสมมุตินะบางคนก็แบบปัดเท่าอายุหรือแบบบางคนก็แบบเอ้ยปัดสิบสามครั้งเออตรงเนี้ยเขาปัดกันกี่ครั้งอ่ะกันแน่
อ๋อคืออันเนี้ยก็เป็นความเชื่ออีกเหมือนกันนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ย ใจความเชื่อส่วนตัวเนอะก็จะปัดเท่ากับจำนวนเดือนจีนของแต่ละปี
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะบางคนก็จะบอกสิบสองวันสิบสองเดือนถูกไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่สิบสองเดือนนะเพราะว่าปฏิทินจีนน่ะจะนับยี่สิบเก้าถึงสามสิบวันเพราะฉะนั้นบางปีเนี่ยก็จะมีสิบสามเดือน
อืม
บางปีก็จะมีสิบสองเดือนแต่อย่างปีนี้ปีสองห้าหกห้าก็จะมีสิบสองเดือนเพราะฉะนั้นปัดแค่
อืม อ่า สิบสองครั้งโอเคทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าใครที่อยากจะมาแบบว่าแก้ปีชงก็ให้มาวันที่
สิบสองครั้ง นะ สี่กุมภาสิบห้ากุมภา
และปัด
สิบสองครั้ง
โอเค งั้นก็ปัดให้ถูกนะครับแล้วก็แก้วันให้ถูกด้วยจะได้ปังๆกันนะ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งใน Facebook และ YouTube ช่อง Wan Thong Chai ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ